วันนี้ไม่มีคลิปจะลงครับผมอืม ไม่มีคลิปจะลงเลยไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีอะนะเออ <coughs> เมื่อคืนเนี่ยเออวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมื่อคืนนะครับผมนะ เออ ทีเด็ดเลยครับทุกคน ผมนะขับรถเอ่อร้อยยี่ห้าเนี่ยไป เติมน้ำมันครับตอนกลางคืนเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย มั้งนะตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย จำไม่ได้น่าจะแต่เลยเที่ยงคืนนี่แหละเออ แล้วผมขับรถไปเนาะ แล้วผมอ่ะไปเจอฟอร์ดมัสแตงครับทุกคนแล้วมันแรปแล้วเขาแรปแบบว่าอะไรเขียนว่ายูไดอะทุกคนสีแดงเหมือนกันเลยสีทองทำแบบเหมือนยูไดเลยแต่มันแบบคนละลายอะเออ แต่ตัวหนังสือเนี่ยเขียนแบบว่ายูไดเลยอะทุกคน นะ ผมว่าจะท้าแข่งครับเออ <coughs> แต่ก็สวยนะมาตังเมื่อคืนเนี่ยเออขับโคตรแรงเลย ผมเลยบิดสุด ปอกเลยทุกคนร้อยกว่าเออทางโค้งเกือบเอาไม่อยู่อะเกือบหลุดแล้วอะ นะรถแรงเกิน อ่าเออตอนนี้เราจะผมจะมาแต่งรถยูไดครับผมนะ แต่งรถยูไดดีกว่าวันนี้โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนเลย <coughs> เพิ่งทำยำมะม่วงกินครับทุกคนเออ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมือว่างก็สามารถ กดไลค์ด้วยนะครับผมนะกดติดตามผมด้วยนะครับผม ดูคลิปให้จบเนาะอืมอยากให้ดูให้จบอะครับทุกคน อยากให้คนมาดูเยอะๆอะผมไม่ค่อยจะมีคนดูเลย นะเออ ไม่มีคนดูหน่อย เดี๋ยวเราหามาสแตงกันทุกคนโอ้ยไก่เนาะ เนี่ย เนี่ยมาสแตง โอ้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  จะแบตเข้าไหมเนี่ย ไม่เข้า เออ เอ๊ะสีเขาน่าจะออกแบบประมาณ ประมาณเนี้ยทุกคน เออ ขับล้อก่อน เออ ล้อเป็นล้อดำ แต่ล้อผมไม่รู้ผมไม่เห็นนะผมว่าผมมองแค่แป๊บเดียวแล้วทุกคนผมมองเพราะว่าติดไฟได้สีแดง สีแยกไงเออ ใส่ตรงนี้ ไม่ใช่ดิอันนี้ คล้ายๆกันนะครับผมผมแต่งให้มันคล้ายๆกันนะ ประมาณนี้เออด้านหน้าเนี่ยผมไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นด้านหน้าครับทุกคน แต่ผมว่าด้านหน้าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ อ๋อ ใส่ควันดำเข้าไป กระจกสีดำเออ เดี๋ยวผมออกไปหาลายของยูไดก่อนนะผม นะ เดี๋ยวเอามาแต่งให้ดูเดี๋ยวแต่งอยู่ตรงนี้ก่อนได้กันเนาะ อันนี้ผมไม่เห็นนะผมว่าผมยังแต่งผมไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูเนาะ <laughs> ว่าถ้าถ่ายนี่ผมขับรถเร็วเดี๋ยวโทรศัพท์เร็วแน่นอนนะ มันแต่งลายคล้ายๆยูไดอะทุกคน หรือว่ามันคือจะเป็นยูไดวะ <laughs> แต่ไม่น่าใช่หรอกมั้ง อ่า ลายของยูไดน่าจะประมาณนี้ป่ะ ลวดลงมาตรงนี้หน่อยอ่ะ น่าจะประมาณนี้นะ เอ่อเอานี่มา อืม ประมาณนี้เออไม่เท่ากันหรอกดูด้านหลังดิ อ่าโอเค แล้วมันก็จะมีเป็นเส้นเล็กๆด้วยใช่ไหม อืม เนี่ยเส้นเล็กๆด้านข้าง โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราหาลายด้านข้างก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูลายด้านข้างก่อนนะ เออเพราะว่า จำไม่ค่อยได้นะ ก็จะใส่กระตูนหน่อยนะทุกคนแบตมันน้อยอ่ะ แบตยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ดู เดี๋ยวผมไปหาลายก่อนนะโอเคป้าย โอเคครับแน่นอนตอนนี้พี่ก็ได้แต่งเสร็จแล้ว กระดาษลายอยู่ใดนะ อืม เดี๋ยวเราจะมาอัพเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม อืมอืม เอาเป็นอันนี้เลยอ่า อันนี้อันนี้ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยนะครับผม เอาไปเขาอะ ว้ายเด้งทำไมแล้ว นี่นะ ภาพสะดุดนิดหนึ่ง เมื่อกี้ก็มีเสียงนิดหน่อยนะผม <laughs> เหล็กจกไก่มั้ง อืม เบื่อเสียงไก่บอกเลยโอ้โห <coughs> เอาไปทำอะไรดีแท็กซี่เอ้ มัสแตงคันนี้ เอาทำอะไรดีหนอ โอ้โอ้โอ้เอ้ย เพราะว่าผมเอาไปวิ่งแท็กซี่ดีกว่านะทุกคน เออ มัน เล่นง่ายดี <laughs> ให้เดี๋ยวเราไปเอาไปลากรถลากส่งของดูไหม ถ้าไม่ได้เนี่ยผมเปลี่ยนคันเลย เออ เดี๋ยวผมขอปิดเน็ตก่อน เพื่อการเล่นที่สะดวกสบาย เออ เอาอันที่ใกล้ที่สุดนะครับผม โอ้โห โอ้ my god ยาวเกินไป โอ้ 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 ฮึ อ้าวอยู่ไหนวะ ค่อนข้างจะเลื่อนยากชิบหายเลย แต่ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ด้านนอกเหรอ อยู่ตรงไหน โอ้ ลายนี่แต่งไม่ค่อยเหมือนมาก ไม่ค่อยสวยเลย ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ อืมอืมอืม ผมว่าผมว่าเอาไปไม่ได้ว่ะทุกคน เออ คือทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้วะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราลอง เปลี่ยนรถดูนะครับผม เออ ไป เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนอ๋อ อันนี้ จี พี เอส ไม่เกี่ยว เอาจะทางที่แม่ง ใกล้ๆหน่อยนะครับผม ไม่ไปไกล ไม่ไปไกลนะ เออ เราแค่มาทดสอบเฉยๆอะ เออ ว่ามันจะยกขึ้นได้ไหมอะไรยังไงอะ หืม โอ้ยเล่นยากจะเนาะ เอาตรงนี้มาส่งถึงตรงนี้โอ้ไกลเกินไป อ๋อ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  ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า กดรับไป <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ให้รับตรงนี้เนาะ เอาเบรกเบรกเบรก เอาอยู่ตรงนู้นโอ้ ก็ดูว่าอยู่ตรงนี้ ชนเดี๋ยวไหมเนี่ย มันจะลากได้ไหม โอ้ยทำไมของต้องหล่นวะโอ้อะไรครับแค่นี้ โอ้โหขนาดรถสูงขนาดนี้เอาไม่ได้ครับทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย คือมันจะหนักไปไหน เกมช่วยพัฒนาใหม่ทีนะครับผม เออทำใหม่ทีนะ ก็ไม่เอาไปไม่ได้ว่าคนอื่นเขาเอาไปได้ทำไมเราเอาไปไม่ได้ทุกคน รถมันต้องสูงประมาณไหนอ่ะ โอเคเอาไปไม่ได้ทุกคน นั้นก็เก็บเส้นงานนะครับผม สรุปโมเดลเล่น ก่อนเลยแหละ ไม่มีคลิปลงวันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยว ไม่มีคลิปลงจะถ่ายคลิปเอองงปะล่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเอา เอ่อรถมาใหม่ดีกว่าเนาะ ไป ตอนนี้อะละตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนรถมาเป็นอันนี้แล้วนะครับผมเออ นะ แบตเหลือยี่สิบสองแล้วครับทุกคนแบตใกล้จะหมดแล้วแล้วเราจะเอาฟอร์มูล่าวันคันนี้ไปทดสอบสักรอบหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปเลยดีไหม เออจะได้รู้ไงว่ารถเดิมๆมันจะเร็วได้เท่าคันเก่าหรือเปล่าเออ อันนี้ผมเพิ่งเอามาขับเลยนะผมตั้งแต่โหลดเกมมาผมยังไม่ได้ไม่ได้เอามาเล่นเลยทุกคน ไปบูน ไหนดูภายในหน่อยสิ อุ้ยภายในทำเป็นเล่นได้อู้โคตรสวยเลยทุกคน ดูดิ รายละเอียดเขาแบบไอเนี้ย ดูดิมีความเร็วอยู่ตรงไอ้นี้ด้วย เห็นไหม เดี๋ยวเราปรับไอ้นี้ลงหน่อย มันสูงเกินไปเนาะ นี่ประมาณเนี้ยแบบ Formula One เลยครับทุกคน มันก็จะคงแบบว่าคงเก่าๆเหมือนเดิมอะเนาะ แรงอยู่นะทุกคน ว้าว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  bro เอารถแรงเกินครับทุกคน โอ้โห ตรงนี้เบี้ยวเลย โอ้โห เออเบี้ยวแค่ตรงนี้เหรอ ควบคุมไม่อยู่อะทุกคนเมื่อกี้อะเออ ผมลืมเพกอะทุกคนแล้วมันก็ลอยมานี่เลยนะฮะผม ชน น่าจะชนกับตรงตรงนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ แล้วมันก็ชนไอ้เสานู่นน่ะทุกคน ชนเสาปุ๊บแล้วมาชนอย่างเงี้ยมันพลิกคว่ำมาตรงเนี้ย โอ้โห แรงเกินปุยมุย <laughs> ถือว่าไอ้คันนี้ก็ยังคล่องเหมือนเดิมนะความเร็วอะใช่ไปเจ็ดร้อยอะเออ เนาะ แล้วความเร็วเหมือนเดิมอะทุกคน อืม แต่คือที่ดีก็คือ ตัวรถนะครับผมมันมีการแบบอัปเดตประมาณเออ รอดูรอบหน้าครับว่าเขาจะเอารถอะไรมาเนาะก็ต้องติดตามรอดูนะครับผมก็ถ้าเขาอัปเดตปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าผมสามารถหรือโหลดโปรมาได้หรืออะไรเงี้ยมีลิงก์หาลิงก์โหลดมาได้แล้วผมก็จะ มาทำคลิปให้ดูนะครับผมอ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละทุกคน ไม่มีคลิปไปลงไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บๆฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบาย